สวัสดีค่ะ เนื่องจากบ้านเรามีปัญหาพี่น้องทะเลาะกันบ่อยนะคะ อายุใกล้เคียงกัน เราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการทำให้ลูกประสานความสัมพันธ์กันในครอบครัว ให้เขาช่วยทำงานนะคะ ที่แม่ได้คิดไว้ แล้วก็อยากจะทดลองดูว่าถ้าเขาได้ทำงานแล้วเขาจะเลิกทะเลาะกันไหม
แม่จ๋าคะ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ
แต่วันนี้
เราเรียน
แม่จะสอนคอมพิวเตอร์เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่อที่จะให้ลูกทำงานและได้ตังค์เยอะขึ้นครับ
เพื่อให้ลูกทำงานได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่แล้วเอาไว้ไปซื้อของเล่นด้วยครับ
อ๋อโอเคครับ ถ้าลูกได้เงินแล้วลูกจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปซื้อของเล่นครับ ไม่ค่ะซื้อของเล่นหุ่นยนต์โรบอทครับ
โอเคแล้วเจ๊
ของหนูจะซื้อของที่ของจำเป็นค่ะ
ของจำเป็นเช่นอะไรคะ
โทรศัพท์ iPad แล้วก็คอมค่ะ
อ๋อแต่แต่ว่ามันต้องใช้เงินเยอะนะคะ
ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะ
เราก็ต้องเก็บเงินเองถูกต้องไหม
ใช่ค่ะและหนูก็อยากเก็บเงินเองด้วยค่ะเพราะเก็บเงินเองให้เยอะๆค่ะเพราะถ้าหนูเอาไปซื้อแล้วมันเหลือครบนาฬิกาไอโม่หนูก็จะเอาไปซื้อนาฬิกาไอโม่ค่ะ
จำอยากเก็บ
โอเค
ถ้าจะจะเอาไปซื้อแม็กไอติมเลยครับ ถ้ามันเหลือส่วนของนาฬิกาไอโม่ไว้เจ้าก็จะเอาไปซื้ออีก
โอเค โอเคนั้นเดี๋ยวเราหยุดการจ่ายเงินไปก่อนเนาะ
ครับ
การที่จะจ่ายเงินได้เราก็ต้องมีความรู้ในการหาเงินใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ่ะหันหน้ามาหาแม่ค่ะแม่จะอธิบายให้ฟังคือแม่วันนี้แม่จะสอนการก๊อปปี้วางเพราะว่าแม่จะให้ลูกๆช่วยอัปเดตบทความให้ป๊า
อัปเดต
ใช่เพราะว่าบทความเนี้ยจะทำให้ลูกค้าสืบ
อัปเดตคือทำ
ใช่
ทำงาน
ใช่
แม่หนูจะทำได้ไหมแม่บอกหนูหน่อย
ทำได้ถ้าแม่สอน ก็คือบทความเนี้ยที่แม่จะให้ลูกอัปเดตอ่ะมันมีผลต่อการเข้าใช้งานของลูกค้าที่จะมาใช้งานบริษัทเราโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ลูกก็ต้องช่วยแม่อัปเดตเพราะว่าแม่ทำหน้าที่เขียนบทความไม่ทันลูกต้องช่วยแม่อัปเดตบทความได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่แม่ต้องบอกพวกหนูนะคะ
ได้แต่วันนี้เราต้องฝึก
ทำงานค่ะเห็นไหม
ฝึกการทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้คีย์ลัดจากคีย์บอร์ดซึ่งเราจะใช้แค่สองมือนี้เนี่ยเราต้องขยับสองมือนี้
หนูทำไม่ได้ จะใช้ได้ไงเรากดแบบนี้เหรอ
ได้ใช่ใช่อย่าเพิ่งกดค่ะเราต้องบริหารมือก่อนไหนจอมาบริหารให้แม่ดูซิลองทำดิทำได้ไหมสองข้างทำได้ไหมลูกเราจะอ่าเออใช่
จะหู
เจ๊ทำได้ไหมเจ๊ทำให้แม่ดูหน่อยเจ๊ทำให้แม่ดูหน่อยค่ะโอเคทำ ได้นะ อย่าพึ่งยังฟังไม่จบอย่าพึ่งทำนะคะเดี๋ยวทำผิด ท่องตามแม่นะ Control C คือ Copy
Control C คือ copy
Control V คือวาง
Control V คือวาง
ต่อไปนี้เดี๋ยวแม่จะสอนการใช้งานนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่จะเริ่มสอนนะเจ๊มาดูค่ะ
ดูอยู่ค่ะ
มาดูใกล้ๆค่ะจะได้ทำได้นะเด็กๆดูนะต้องเอาเมาส์ลากให้เป็นแถบดำแล้วกด Control C Copy แล้วก็ Control V วางไหนจอมลองทำสิ Control C อ่ะกดสิ Control ก่อนไม่ใช่ครับต้องกด Control ค้างไว้แล้วก็กด C เอาใหม่นะครับตั้งใจนะครับ Control ค้างไว้ลูกแล้วก็กด C เหมือนหนูกด Alternate เอฟ สี่ อะลูก Copy Control C กดยัง อ่ะกดแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เอา cursor มาไว้ช่องที่ว่างนะ แล้วกด Control V กด Control ค้างไว้แล้วก็กด V
กด Control C ไว้เหรอ
กด Control V เลยครับ
กดตอน Control V เหรอนี่
อ่าเออ เก่งมากเห็นไหม แต่หนูต้องกด Control V แค่ครั้งเดียวโอเคไหมเอาใหม่ลูก ลากแถบดำใหม่ครับ
รับเสร็จดำอยู่ตรงไหน
เอาเมาส์ลากแถบดำไงลูกใหม่นะครับ
ทำไม่เป็นนะ
ลองก่อนสิ ถ้าจอมไม่ฝึกจอมจะทำเป็นได้ไง ลากแถบดำแล้วก็กด Control C แล้วก็เอา cursor มาไว้ช่องที่ว่าง Control V เลยลูก โอเคเก่งมากอ่ะเอาใหม่ เก่งมากครับ โอ้เก่ง เก่งมาก ลากแถบดำแค่ตัวอักษรค่ะ
หนูก็รักแค่ตัว
โทนค้างไว้แล้วก็ C แล้วก็คลิกพื้นที่ว่าง
วางแล้วค่ะแม่จ๋าแม่
แล้วก็ Control V ค่ะ
จ๋าเอา อันนี้ของคุณจอมาเหรอ
Control V
นี่ไง
อ่าใช่ครบทุกช่องนะคะ
หนูทำได้แล้วค่ะแม่
โอเคค่ะไหนลองทำให้แม่ดูซิ
เนี่ยนั่งดีๆ
Oh, oh my, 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 come in the work, away from the face, we so we wrote to me, boy, best oh, oh,
เอาค่อยๆกดค่อยๆกดเดี๋ยวคอมแม่พัง
oh,